นี่โลกของผมครับ เป็นงานที่เกี่ยวกับงานด้านการแสดง เล่นดนตรี มีคอนเสิร์ต มีละคร นักร้องประสานเสียง ผมอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของหลายๆคน อันนี้คือการผจญภัยอีกอันหนึ่งในที่ทำงานของผมนะครับ ปลอดภัยแล้ว ชื่อสาธิตไกรวันวัฒนะครับ ภรรยาผมกับผมก็ตอนนี้ก็อยู่กัน2คน ภรรยาผมจะเป็นคนชอบแกล้งผมเวลานอนอยู่แล้วผมจะลุกนั่งไม่ได้ เขาก็จะพยายามดึงผมให้ลุกนั่งใช่ไหมครับ แล้วพอผมนั่งตรงเมื่อไหร่เขาก็จะปล่อยมือ แล้วผมก็จะหงายหลังลงไป แล้วเขาก็จะหัวเราะมีความสุขกับสิ่งที่เขาเห็น ที่จริงแล้ว ในชีวิตของผมนะ ผมมีภรรยา ผมมีลูก2คน นั่นคือส่วนหนึ่งของครอบครัวผม แต่อีกส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยในครอบครัวของผมก็คือ รถเข็นของผมนี่แหละ มันเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของผมไปแล้ว